สวัสดีครับ ก็ยังมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันนะครับ เกี่ยวกับซีเกมที่จะจัดขึ้นที่เขมรในครั้งนี้ อ้างอิงจากสำนักข่าวเขมรไทม์ของเขมรได้มีการแจ้งว่าในนครหลวงของพนมเปญเกิดการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก ซึ่งเรื่องนี้ในเขมรเองก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในนครหลวงพนมเปญเนื่องจากว่ามีความต้องการใช้น้ำในเมืองหลวงพนมเปญมากขึ้น แต่ระบบการจัดการน้ำกลับไม่เพียงพอ ซึ่งในการผลิตน้ำของการประปานครหลวงกรุงพนมเปญมีการผลิตน้ำได้น้อยกว่าความต้องการของประชาชน จากปัญหาที่เกิดขึ้น กระทรวงที่เกี่ยวข้องและบอร์ดบริหาร ได้รับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว โดยจะมีการเพิ่มงบประมาณในการผลิตน้ำของการประปานครหลวงเพิ่มมากขึ้น แต่จะสามารถผลิตได้ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการแข่งขันกีฬาซีเกมเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาขนาดใหญ่ หากการแก้ปัญหาเกี่ยวกับน้ำประปาไม่ลุล่วงไปด้วยดี ร่วมกับปัญหาที่พักของนักกีฬาที่จะเข้าไปทำการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เขมรในครั้งนี้ด้วยแล้ว ซึ่งก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ ว่าจะเสร็จทันการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้หรือไม่ และปัญหาใหม่ที่ตามมาอีก ก็คือทางเขมรจะไม่มีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับกรรมการที่เดินทางเข้าไปที่เขมรเพื่อทำการตัดสินกีฬานั้นๆ หากว่ากรรมการจะเดินทางเข้าไปทำการตัดสินกีฬาในซีเกมที่เขมรในครั้งนี้ ค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายทั้งหมด กรรมการที่เข้าไปต้องควักกระเป๋าของตัวเอง โดยที่ทางเขมรไม่มีทั้งที่พักและรถรับส่งให้ ด้วยความต้องการของเขมรก็คืออยากจะใช้กรรมการของเขมรเองทั้งหมด เพื่อทำการตัดสินกีฬาซีเกมในครั้งนี้ ประเด็นล่าสุดสร้างความปวดหัวให้กับชาวอาเซียนเป็นอย่างมาก ว่าเขมรต้องการที่จะเอาเปรียบทุกด้าน โดยที่แทบจะไม่ลงทุนอะไรเลย แต่อยากจะเป็นเจ้าเหรียญทองในซีเกม ขนาดว่าอาสาสมัครที่จะมาช่วยในงานซีเกมของเขมรเองในครั้งนี้ ก็ยังรับสมัครผู้ที่อาสาเข้ามา โดยจะไม่มีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงหรือใดๆทั้งสิ้น แต่ขอให้อาสาสมัครในครั้งนี้จงภูมิใจ เพราะว่ามันจะเป็นการรับใช้ชาติ เนื่องจากเป็นเส้นเลือดสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้ในการจัดซีเกมครั้งนี้ เรียกได้ง่ายๆว่าเขมรเอาทุกอย่าง โดยที่ไม่คิดจะลงทุนอะไรเลย หลังจากประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมด เดี๋ยวลองมาฟังความคิดความเห็นกันดูนะครับ โดยที่ความคิดเห็นแรกบอกว่า ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ทุกชาติในอาเซียน ควรมีการจัดประชุมอีกรอบ ในเรื่องที่ควรยกเลิกจัดซีเกมครั้งนี้ เพราะประเทศเจ้าภาพไม่มีความพร้อมที่จะจัดค่าลิขสิทธิ์ที่แพงเกินไป ปัญหาเยอะมาก และเตรียมที่จะโกงกีฬาทุกประเภท เพื่อที่ประเทศเจ้าบ้านจะได้เป็นเจ้าเหรียญทอง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อะไรก็ไม่พร้อมสักอย่างทำเหมือนเป็นกีฬาแข่งเฉพาะภายในประเทศตัวเอง ไม่ใช่กีฬาระหว่างประเทศเลย ตั้งแต่ชนิดกีฬาสนามกีฬาที่พักนักกีฬา การเดินทาง ราคาการถ่ายทอด และจำนวนกีฬาที่จะถ่ายจำนวนเจ้าหน้าที่ในสนามแข่ง แล้วจะมาเรื่องใหม่มีกรรมการตัดสินที่ไม่เป็นกลางอีก แล้วจะขอเป็นเจ้าภาพจัดทำไม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อยากให้ชาติสมาชิกอาเซียนรวมตัวกัน ขับกัมพูชาออกจากกลุ่มจริงๆ อย่างที่สิงคโปร์เคยเสนอไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ชาติด้อยพัฒนา ตัวถ่วงอาเซียนอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า งานนี้ไม่แปลกเลยสำหรับเจ้าภาพอย่างเขมร จะมีประเด็นแปลกๆติดตามมาอีกเยอะ ที่จะมอบให้กลุ่มอาเซียนได้ประหลาดใจและกลุ้มใจ รอดูกันแล้วกัน จงภูมิใจเถิดที่ได้เขมรเป็นเจ้าภาพซีเกมในปีนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สุดยอดเลยเขมร ขอชมไม่เหมือนใคร ไม่สนใคร มั่นมาก จะมีอะไรสนุกสนุกให้รับทราบอีกไหม จะรอรับฟังด้วยใจจดใจจอ คนเขมรน่าจะพิสูจน์ความรักชาติ โดยการบริจาคเงินและร่วมเป็นอาสาสมัครฟรี ดีกว่าจะมาปากเก่งกับไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ใช่แค่เหลี่ยม กับดักและหลุมพรางเพียบ เห็นใจทุกๆท่านที่ต้องไปร่วมเกมโกงของเขมร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดูอาการแล้วไม่น่าจะไหว ปัญหาโน่นนี่นั่นเต็มไปหมด แถมเจ้าภาพยังจ้องจะโกงเอาซะด้วยอีก คือตั้งทรงอย่างแบทมาตั้งแต่ปากซอยแล้ว เป็นซีเกมที่น่าอนาจใจและอดสู ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย ขนาดยังไม่ทันจะเปิดงาน เหมือนต้องไปแข่งทั้งที่รู้ว่ามีคนรอโกงอยู่แล้ว แปลกๆยังไงบอกไม่ถูก มาถึงขั้นนี้แล้วเจ้าภาพสามารถจะโกงอะไรก็ได้ ที่เขาอยากจะโกง เพราะหน้าด้าน ไม่สะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้น อย่าหวังอะไรที่มันถูกต้องกับประเทศนี้ เว้นเสียแต่ว่ามันจะถูกใจนั่นแหละคือเท่ากับถูกต้อง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า กีฬาสร้างมิตรภาพและน้ำใจนักกีฬาไม่ใช่ด้อยค่าคุณภาพชัยชนะเป็นเรื่องของผลการแข่งขัน ใช่ความยิ่งใหญ่ การเอาเปรียบเพื่อหวังผลบ่งบอกความคิดเราส่งไปเพื่ออะไร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า รวมตัวไม่ส่งแข่ง10 ชาติกับชาติเดียว เอาให้มันพังไปเลยอย่าไปแคร์เราเองก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับซีเกมห่วยๆนี่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า จบซีเกมกัมพูชาครั้งนี้ต้องตั้งกฎระเบียบใหม่ ใครทำผิดกฎเตะออกจากอาเซียนทันที ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า งดส่งนักกีฬาไทยไปแข่งดีกว่า เจ้าภาพมีปัญหาเยอะขนาดนี้ ขวัญและกำลังใจของนักกีฬาจะเสียไปเปล่าๆ อีกทั้งเรื่องของความปลอดภัย การเดินทางที่พักกรรมการ ลิขสิทธิ์การถ่ายทอด ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งสิ้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เดือนสิงหาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ไทยเราเป็นเจ้าภาพอินดอร์เกม พวกเรามาร่วมกันเฉลิมฉลองงานที่ยิ่งใหญ่ ดีกว่าที่จะมาดูซีเกมห่วยๆ และร่วมกันแบนชาติที่เข้าร่วมกุนขแมร์มวยมโนของเขมรกันด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า มาตรฐานหาไม่ได้เลยสักนิด สงสัยเขมรตั้งใจให้งานนี้ ทุกชาติไม่เข้าร่วมเพื่อจะได้ยกเลิก ในการจัดการแข่งขันจะได้ไม่เจ๊งมากไปกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สู้ๆเขมร เอาให้มันบรรลัยไปเลย ให้โลกรู้ไปเลยว่าอาเซียนเองก็ไม่มีปัญญายกเลิกซีเกมครั้งนี้ ฉลาดสุดคือเขมรทำได้เก่ง ฉลาดอัจฉริยะแห่งซีเกม สุดยอดแห่งเจ้าภาพ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า มันไม่ใช่ซีเกมหรอก แต่มันเรียกว่าอัตคัดเกม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่พักของนักกีฬาที่ยังไม่เสร็จ ก็ยังมีปัญหาเรื่องน้ำมาให้กังวลอีก และก็ยังไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาอีก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ในเมื่อเขมรไม่มีความพร้อมในการจัดอะไรสักอย่างทั้งเรื่องที่พัก กีฬา การเดินทาง เงินที่จะจ้างกรรมการที่เป็นกลาง เขมรก็ควรยกเลิกจัดการแข่งขันครั้งนี้ หรือไม่ก็ให้ทุกประเทศอาเซียนลงมติ ยกเลิกการจัดครั้งนี้ซะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ไทย เตรียมทำใจได้เลยลำบากแน่ ยังมีเรื่องความปลอดภัยส่วนบุคคลด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประปาเขมรได้แต่คาดว่าจะสามารถเพิ่มการผลิตได้อีก 200,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเดิมยังขาดอยู่ 250,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน แสดงว่ายังขาดอยู่ 50,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และนี่ยังเป็นแค่ความพยายาม ดังนั้นนักกีฬาที่จะไปแข่ง เตรียมตัวได้อาบน้ำแห้งแน่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ในเมื่อนักกีฬาฝึกมานาน อยากไปแข่งขันมาก เวลาไปก็ใช้เครื่องบินทหารขนอุปกรณ์ยังชีพไปให้พอ เช่นเต็นท์ที่พักรถสุขา เครื่องปั่นไฟ รถขนน้ำและรถขนน้ำมัน วิ่งระหว่างไทยเขมร ร้านขายเครื่องอุปโภคบริโภค ทีมช่างติดตั้งอินเทอร์เน็ต โรงพยาบาลสนาม พลั่วสำหรับขุดหลุมส้วม กระสอบใส่ใบไม้สำหรับช่วงกระดาษชำระขาดแคลน เทียนไขและอื่นๆ แค่นี้เราก็หายห่วง คงสามารถฝ่าฟันเอาชีวิตรอดกลับมาได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สงสัยว่ากว่านักกีฬาจะทำการแข่งขันกันเสร็จ นักกีฬาแต่ละคนคงจะเป็นลมกันคนละหลายๆรอบ เป็นเพราะทนกลิ่นตัวของนักกีฬาด้วยกันไม่ไหวนั่นเอง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้านักกีฬาไทยได้รับความไม่ปลอดภัย โอลิมปิกไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยต้องรับผิดชอบ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เคยโพสต์ตั้งแต่ตอนต้นๆแล้ว ว่าขแมร์มีทะเลสาบ แต่แห้งแล้งมาก พอๆกับภาคอีสานเมื่อ 50 ปีที่แล้ว เราต้องนำเอาอาหารการกินที่นอน หมอนมุ้ง เต็นท์ผ้าใบ รถสุขา รถพยาบาล รถขนส่ง นักกีฬา รถใช้งานอื่นๆ ไปเอง ที่เขมรมีไม่เพียงพอ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่เข้าใจว่าเวลาประชุมว่าใครจะเป็นเจ้าภาพจัด เงื่อนไขต่างต้องมีการประชุมหาข้อยุติให้ได้ก่อน เช่นค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่พัก อาหาร นักกีฬา เจ้าหน้าที่และผู้ตัดสิน ใครที่อนุมัติให้เขมรจัดต้องรับผิดชอบ จัดเสร็จ ที่ประชุมควรเรียกประชุมด่วน ขับเขมรออกจากอาเซียนเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ อะไรๆก็ไม่พร้อมในทุกๆด้าน ให้ประเทศในอาเซียนแบนการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ไม่เข้าร่วมทุกชนิด เพราะไม่ได้มาตรฐานแบบฉบับสากลที่ทุกประเทศเคยจัดมา และนี่ก็คือความคิดความเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้น ที่เราได้นำมาให้รับชมรับฟังกันครับ จบคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและทางช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ